บิ๊กแจ๊สจัดให้เอาใจพี่น้องเกษตรกร เซตเดียวจบครบสูตร กับเซตทุเรียนระยะให้ผลผลิต นารายพลิกแผ่นดิน หนึ่ง ขวด นารายตรึงไตรภพสูตร สาม หนึ่ง ขวด นารายทรงฤทธิ์สูตร สี่ หนึ่ง ขวด ทั้งเซตปกติราคา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท และพิเศษสุดคุ้มสำหรับ สิบ สายแรกที่โทรมาทันตอนนี้ ซื้อ สอง ชุด ฟรีอีก หนึ่ง ชุด ย้ำ ซื้อ สอง ชุด ฟรีอีก หนึ่ง ชุดทันที และที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารของพืชที่ดี อย่าลืมถามหานารายเพิ่มฤทธิ์ ปกตินารายเพิ่มฤทธิ์ขวดละ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท บิ๊กแจ๊สจัดให้ ลดพิเศษเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นารายเพิ่มฤทธิ์ เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มการดูดซึม เพิ่มผลผลิต เพิ่มกำไร ลดต้นทุน เพิ่มเงินในกระเป๋า รวย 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 ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว บิ๊กแจ๊สการันตี ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน สองเท่า